โอเคเดี๋ยวปิดทริปที่น้ำตกเย็นๆ เฮ้ยน้องเอิร์ธนี่ขาวมากเลยเนี่ยขาวโบ้เลยเนี่ย นู่นไปนู่น
เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่เปโตรอซูนะครับ ก็มาเตรียมของกันตรงร้านกาแฟอาม่า โอปาโอมา ก่อนจะไปถึงที่เราจะต้อง drop กระเป๋าลงแล้วก็เดินนะครับ บางคนก็จะมาหาซื้อสตั๊ดดอยแถวนี้ สตั๊ดดอยเป็นรองเท้ายางเอาไว้เดิน เดินดีมากนะครับเดินดีมากแต่ ใช้แล้วก็น่าจะทิ้งได้เลย อันนี้จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตสุดท้าย ก่อนที่เราจะ ลุยไปกัน เส้นทางก็ถือว่าไม่ได้ลำบากมาก วันนี้เดินนิดเดียวเดินแค่ชั่วโมงเดียว นะครับเมื่อกี้ขึ้นไปขอน้องๆลูกหาบว่าอยากขึ้นไปนั่งข้างบนด้วยเขาบอกว่าเต็มแล้วข้างบนเต็มแล้วขึ้นไม่ได้ โอ้ยกินหมากกันด้วย เสริมพลังเสริมพลัง เนี่ยเสียดายที่ขึ้นข้างบนนี่วิวดีมากเลยเนี่ยใช่ไหม โอเคเราก็ต้องนั่งข้างล่างต่อไปนะครับเสียดายเสียดายถ้ามีที่เดี๋ยวจะได้ขอน้อง รถมาสุดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ ลงเดิน นี่ไง
เราจะเตรียมเดินจากตรงนี้นะครับเดินเข้าไปอย่างนี้
นี่จุดลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวจะ เดินเข้าไปยอด สูงๆนั่นแหละ โอเค
โอ้โห
ทางเข้าไปนะน้ำตกปิตุ๊โกป้าย ก็เดินกันไปสบายๆนะครับ วันนี้เนี่ยใช้ ไม้ Trekking Pole ของ Voyager ก็จะเป็น Trekking Pole ที่ทำมาจากอลูมิเนียมน้ำหนัก เบาแต่ก็จะอาจจะไม่เบาเท่ากับ Trekking Pole ของ ที่ทำด้วยคาร์บอน แต่เนี่ยจะมีข้อดีคือมันเหนียวกว่านะครับมันก็จะไม่แตก แล้วก็ สามารถที่จะ ลอง เรียกว่ารับแรงกระแทก กดถึงมันจะงอมก็ยังใช้ได้ โอเคตัว Leki Voyager เนี่ย ก็จะตัวนี้จะเป็น Made in Czech Republic นะครับก็ มาตรฐานยุโรป ไปเดินต่อนะครับ รองเท้าเรากันน้ำได้แล้วก็สบายหน่อย แต่ถ้าเกิดลึกกว่านี้ก็จะแย่ เอานะครับ ทางก็อย่าเละๆเทะๆอย่างเงี้ย อุ๊ยเทะๆในป่าเงี้ย สบาย ลุยต่อ เนินแล้วเนินเล่า เราก็ยังไม่ถึงนะครับ ไปครับ
หนึ่งสอง หันข้างหลังดีกว่า
ใช่
ไปเลย
ไปด้วย
ถ่ายรูปกับคุณพี่ดีกว่า
น้ำจะร่วงแล้วเนี่ย
อู้ โอเคค่ะเลิศค่ะ
โอเค ชื่อชนครับพี่ชน
พี่ชน
ครับผมไป
พี่ชนกับน้องน้ำวันนี้น้องน้ำมาด้วยไหมคะ
น้องน้ำหน่อยฮะ
อ๋อ
อ๋อ เฮ้ยรุ่นนี้เกิดทันหนังเรื่องนี้ด้วยเหรอ ส่งมือมาส่งมือมา
ขอบคุณค่ะ ได้
เหยียบไม้ระวังลื่น
ต้นจะเหยียบไม้เลย
ถ้าเหยียบไม้ต้องมีอะไรค้ำ ไปแล้วครึ่งแข้ง
โอ้ my god
ไปแล้วนะ
ครับพี่
ใกล้ถึงแคมป์แล้วไป นิดเดียว ไปต่อ ลุย เย้ถึงแคมป์แล้ว แต่ไม่ใช่แคมป์เรานะครับเราไม่ได้นอนที่นี่ แล้วเราจะเดินกันต่อ อยู่นู้นน้ำตก เดินต่อ น้ำตกปิตุ๊โก ชาวบ้านกุยเรือต่อไปต่อ เดี๋ยวหาจุดกลางเต็นท์ มีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วย ตรงนั้นน่าจะเหมาะสุด ดูโล่งดี โอเค ปีกวิเวกนอนคนเดียวสบายๆนี่เราจะไปน้ำตกก็ต้องข้ามสะพานก่อน
มันจะชันตรงนี้ครับ แล้วก็เลาะไปเรื่อยๆพี่
ชันมากเดี๋ยวต้อง ไม่ถ่ายละ
ตอนลงนี่มันไม่อะไร
สบาย อีกไม่ไกลแล้วเนาะ ชัน เราใช้ที่กรองน้ำนะ ต่อโยกเวลาจะ
โอเค ใกล้ถึงละ ขนาดเอง
แต่พาอยากกินกระทะ ตอนเนี้ย
ฟิลคุณหนุ่มคุณมาตอนไหนเนี่ย
เออพี่สุดยอดเลย
ถ่ายให้หน่อยถือถ่ายให้หน่อยเดี๋ยวจะเดินไปนู่น
แล้วพี่เดินไปได้เหรอ
ผมว่าได้นะ
เอาเลยค่ะ
โอเคน้ำตก นะครับน้ำตกเปโตรอซูถ้าฝนมันตกเยอะๆเนี่ย มันก็จะ น้ำเยอะกว่านี้มันก็จะสวยกว่านี้อันนี้พอดีว่า น้ำมันค่อนข้างน้อย ข้างล่างก็จะแบบ สวยงามมาก โอเคชื่นใจมาก เปโต๊ะลอซูนะครับเรามาถึงละ ตามหาหัวใจกันหัวใจหัวใจหัวใจก็ทำไงหัวใจอ่ะนี่ฮะ อย่างนี้ใช่ไหม mini heart โอเค mission complete ในวันนี้ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เราจะขึ้นไปดอย มะม่วง30,000ตรงนู้นนะครับ เราจะไปตรงที่ยอดนู้น เราก็จะถ่ายรูปลงมาข้างล่างนี้ โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามีเวลาตรงนี้อีก10 นาทีเดี๋ยวเราก็จะลงละ ชอบสวยมาก
ตี 3:40 เดี๋ยวไปขึ้นยอด ดอยมะม่วง30,000โอเค เตรียมตัว ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดอยมะม่วง30,000นะครับเราเดินออกมาตอนตี 4อันนี้มันเริ่มชันตั้งแต่ก้าวแรกเลย ยังไม่ตี 5เลยไป เราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตัวนี้ขึ้นมาเหนือ ความสูงแค่700กว่าเมตรเหนือระดับน้ำทะเล ข้างบนนี้ลมเย็นสบาย โอเค ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเดินต่อนะครับ ไปที่30,000ตรงนี้อยู่ที่ 15,000ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่คนก็สามารถมาเล่นมือถือได้ มี ดาวเทียมตรงนี้ ส่งสัญญาณโทรศัพท์ได้ โอเค เราขึ้นมาตี 4ตอนนี้เวลา 6 โมงกว่าที่ระดับความสูง 1,245 เมตร สบายๆ เห็นข้างล่างไหมครับ ข้างล่างเป็นน้ำตก ที่เราไปมาเมื่อวานมันก็คือน้ำตกเปโตรอซูนั่นเอง มันมาจากนู่นต้นน้ำตกอยู่นู่นไหลมา เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้ก็ ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว ที่
นี่มา
1,285 เมตรนะครับ ถือว่ายังสบายๆ ไปครับ ไปกับ Coolchonjourney นะครับ ไปต่อ นะครับ จุดดอยมะม่วง30,000เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินข้าวละ นู่นไปนู่น น้องๆที่มาด้วยกันไปนู่นละนำไปละ นั่นไง ไปต่อไปต่อ ลง ก็อย่าใส่ขาสั้นแขนสั้นมานะครับ รองเท้าแตะด้วย เอาเป็นว่าเข้าป่าต้องแต่งตัวสุภาพมิดชิด <laughs> ไป โอ้โห เป็นไงล่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะกินข้าวที่นี่แล้วก็เดี๋ยวก็ สบายๆแล้วค่อยเดินกลับ
กินน้อยมากอ่ะ อิ่มเหรอ เก็บไว้ตอนเที่ยง
แล้วก็ สิ่งสำคัญเลยคือต้องมีไฟฉายคาดหัว นะไฟฉายคาดหัวมีไม้ trekking นะครับมีถุงมือก็ดีนะถุงมือ น้ำ อาหารที่ให้พลังงานก็ต้องเตรียมมานะครับเตรียมอาหารเช้ามาด้วยมากินที่นี่แล้วคุณจะได้วิวอาหารเช้าที่แบบ รสชาติช่างมัน แต่มันสวยแน่นอนนะครับแล้วจริงๆมาถึงในนี้แล้วอ่ะกินอะไรก็อร่อย นะครับ จริงๆผมชอบเขาลูกนั้นมากเลยนะ เห็นไหม เกือบถึงยอด 15,000 พอดีว่ามี ชาวบ้านเนี่ยนะเขาหาบน้ำมาขายก็เลยโอ้โหสปอนเซอร์ขวดละ50 บาทโค้กก็ปองละ50ทุกอย่าง50หมด ก็ถึงเวลานั้นน่ะ ปองละ100ก็ต้องกินนะครับขวดละ100ก็ต้องกินเพราะว่า จะเป็นลมละตายแน่นอนโอเคมีน้ำแล้วใน
โต๊ะกินข้าวที่วิเศษที่สุด
ซื้อมา
อะไรก็อร่อย
ใช่
GoPro ผม
ได้แบบจะหมดแล้วบ๊ายบาย
ก็ถือว่าเป็นทริปที่สนุกสนานทริปหนึ่งนะครับ มันโอเคมาก มัน คือถ้าจะมาเนี่ยก็ แนะนำว่าอย่ามาวันเดียว ควรจะมาแบบว่า มาวันแรกนะครับ ออกแต่เช้า มาถึงออกแต่เช้ามืดมาถึงตาก ให้ได้ก็อย่าสายมากกินข้าวกินปลาเสร็จแล้วก็เดินทางเข้ามาแล้วก็ เดินทางเข้ามาแล้วก็ เดินไปน้ำตกก่อน นะครับ วันรุ่งขึ้นตื่นตี 4อย่างผมเนี่ย ตื่นตี 4มาแล้วก็ ขึ้นไปที่ดอยยอดดอยมะม่วง30,000เพราะว่าอย่างวันเนี้ย มีหลายกลุ่มที่ ขึ้นสายๆเขาก็ มันร้อนลงมาก็ร้อน พวกเราขึ้นก่อนเป็นกลุ่มแรกแล้วก็ลงมา ก็เย็นสบายชิลมากอะไรเงี้ย โอ้นี่ ล้างหน้าแปรงฟันกันเลยทีเดียว